ต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะ
แดงออกไอ้ไอ้ลองเลยแดง
ต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะ ราคาตะลงเลยราคาตะลงเลยราคาเบี้ยนะคนนี้ราคาเบี้ยนะ
หน้าหัวใจจะดับหน้า
ราคาเบี้ยนะคนนี้ราคาเบี้ยนะคนนี้ยังไม่รู้จักคำว่าปลายเป้กันมาทางโกนะมาตาเล่แต่เป็นคนนี้มีเพียงหนึ่งเดียวแต่มันจิกติต้องปลายเป้ไป มีหนึ่งตัวแต่มันติต้องตุกยัดเยียดความปลายเป้ไปนะวันนี้นะ
ใครจะเป็นไฟเล็กนะเรา
นะครับตัวแดงยัดเยียดความปลายเป้ให้ดำเมื่อวายดำยัดเยียดความปลายเป้ให้แดง
ดาวรองแดงดาวรอง
มาตาเล่นแต่มาอีกอีก
ที่ไป ไม่กลัวเลยนะไอ้แดง
ไอแดงตั้งไอแดงก็ไม่แดงโต้ไปแดงโต้ไปแดงโต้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  ยังไม่ไปนะยังไม่ไปนะตัวดำก็ไม่กลัวนะตัวดำก็ไม่กลัวนะ เฮ้ย ไอ้ดำความลือ
ที่ไป ไม่กลัวเลยนะไอ้แดง
ไอแดงตั้งไอแดงก็ไม่แดงโต้ไปแดงโต้ไปแดงโต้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  ยังไม่ไปนะยังไม่ไปนะตัวดำก็ไม่กลัวนะตัวดำก็ไม่กลัวนะ แดงต่อลึกเลยนะ ลากาเลยไปแดงต่อลึกเลยนะ ไอ้ดำความลือไอ้ดำต้อยยอมนะยอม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 ดำเลิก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 ไอ้แดงเกี้ยไปไอ้แดงเกี้ย เล่ว่าดำเลิกนะเล่ว่าดำเลิกนะ
ก็มาจังเลย
ไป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 อ่าไปแล้ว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  แดงได้มาเดียวนะม้วนเดียวเลยนะไปยิงม้วนเดียวเลยนะ
ที่แรก